ได้กลิ่นดราม่าดาราสาวร่ายยาวถึงรายการดัง แคปชั่นอ่านแล้วหน้าชา กลิ่นดราม่าลอยมาแต่ไกล กลิ่นดราม่าลอยมาแต่ไกล เมื่อดาราสาวเบนซ์ ปุณยาพรโพสต์ข้อความผ่านทาง IG Story ของตัวเอง โดยมีข้อความระบุถึงรายการดังที่เจ้าตัวทำหน้าที่เป็น Queen Master อยู่ ซึ่งมีข้อความว่านางร้ายไทยแลนด์ไมเกรนขึ้นสมอง ถ้าคิดจะเล่นเกมแบบนี้จัดให้บอกเลย มองบนมากวันนี้ไม่โอเค และหลังจากที่โพสต์ข้อความดังกล่าวไปไม่นานเบนซ์ก็ได้โพสต์รูปดอกกุหลาบสีแดงช่อโตในอินสตาแกรมของตนเอง พร้อมข้อความว่า การที่รายการส่งดอกไม้มาขอโทษทดแทนความรู้สึกของคนได้หรอ ทำเอาชาวเน็ตงงกันเป็นแถวว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวเบนซ์ถึงได้โพสต์ข้อความที่ค่อนข้างดุเดือดแบบนี้ลงโซเชียล และตั้งใจจะส่งสารนี้ไปให้ใครดู ดูท่าจะเรื่องใหญ่น่าดู